ฉันมีเรื่องหนึ่งอยากเล่าให้เธอฟัง เรื่องของแสงที่สว่างที่สุด เมื่อเช้านี้ผมนั่งมองแสงอาทิตย์ที่สาดส่องลงมาบนทุ่งนา ภาพมันสวยมาก สวยจนผมอดคิดไม่ได้ว่า แสงแบบนี้มันก็แค่แสงธรรมดาธรรมดานี่แหละ สว่างก็จริง แต่ไม่ได้สว่างแบบพิเศษอะไร แต่แล้วผมก็นึกถึงป้าคนหนึ่งที่ผมเคยเจอ แกเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย นอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล ผอมซูบ แต่แววตาแกกลับเปล่งประกาย ตอนนั้นผมถามแกว่า ป้า ป้ากลัวไหม แกยิ้มให้ผม ยิ้มแบบอ่อนโยนที่สุด แล้วบอกว่า กลัวสิ ใครจะไม่กลัว แต่ป้าก็ไม่เสียใจ ป้าได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่แล้ว คืนนั้นผมกลับมามองแสงไฟในกรุงเทพ มองความวุ่นวาย มองผู้คนมากมายที่เดินกันขวักไขว่ ผมรู้สึกว่าแสงไฟพวกนี้มันก็แค่แสงที่ส่องให้เรามองเห็นทาง แต่มันไม่ได้ส่องให้เห็นข้างใน ผมเคยคุยกับเด็กชาวเขาคนหนึ่ง น้องบอกว่าเมื่อก่อนหมู่บ้านหนูมืดมาก ไม่มีไฟฟ้าใช้ แต่พวกเราก็อยู่กันได้ เรามีดวงดาวเป็นเพื่อน ตอนนั้นผมเข้าใจเลยว่า แสงที่แท้จริง มันไม่ได้มาจากภายนอก มันมาจากข้างใน ผมเคยผ่านช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในชีวิต เคยรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบมันถล่มลงมา เคยร้องไห้จนไม่มีน้ำตาจะไหล แต่สุดท้ายผมก็พบว่าความมืดนั่นแหละ ที่สอนให้ผมรู้จักตัวเอง สอนให้ผมเข้มแข็งขึ้น สอนให้ผมรู้จักความหมายของชีวิต ผมเชื่อว่าทุกคนเคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก เคยรู้สึกเหมือนไม่มีใครเข้าใจ แต่ผมอยากบอกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ ความมืดมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด มันเป็นช่วงเวลาที่เราได้เรียนรู้ ได้เติบโต และได้ค้นพบแสงสว่างที่อยู่ในตัวเรา ไม่มีแสงใดสว่างเท่าคนที่เคยผ่านความมืด เพราะแสงนั้นคือแสงแห่งความเข้าใจ แสงแห่งความเมตตา และแสงแห่งความหวัง ถ้าเรื่องนี้กระทบใจคุณ ฝากกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ